ทุ่มเดือนสี่ล้าน บีจีเดินเครื่องเจรจาดิโอโก้ บีจี ปทุมยูไนเต็ด เดินเครื่องเจรจาดิโอโก้ หลุย ซานโต กองหน้ายะโฮร์ ดารุลตักซิม บิ๊กทีมของเอ็มลีกมาเลเซีย เพื่อหวังไล่ล่าแชมป์ พร้อมจ่ายเงินฉีกสัญญาที่จะหมดลงในสิ้นปี สองพันยี่สิบ แถมด้วยค่าเหนื่อยมหาศาลเดือนละ สี่ ล้านบาทอีกด้วย โดยหลังจากคว้าตัวบิ๊กเนมในเมืองไทย อย่างสารัช อยู่เย็น กองกลางของ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด และอันเดส ตูเยส อดีตกัปตันทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาเสริมทัพ บีจี ปทุมยูไนเต็ด พร้อมประกาศจะไม่มีบิ๊กเนมเข้ามาในสโมสรอีก เพราะคุณภาพในทีมเพียงพอต่อการลุ้นไป เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกและลุ้นแชมป์ลีกสูงสุด ล่าสุดมีแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ ระบุว่าทีมดังจากย่านปทุมธานีกำลังกลับมาสร้างดีลเซอร์ไพรส์อีกหน โดยการเดินหน้าเจรจาดึงกองหน้าดาวซัลโวของยะโฮร์ ดารุลตักซิม บิ๊กทีมจากเอ็มลีกมาเลเซีย มาร่วมทัพให้ได้ในตลาดซื้อขายนักเตะก่อนเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ โดย บีจี ปทุมยูไนเต็ด พร้อมจ่ายค่าฉีกสัญญาของดิโอโก้กับยะโฮที่จะหมดในช่วงสิ้นปี สองพันยี่สิบ ซึ่งอาจจะไม่แพงหูฉีกอย่างที่หลายคนคาด โดยจะมีแค่ค่าเหนื่อยประมาณเดือนละ สี่ ล้านบาทต่อเดือน พร้อมกับเงินกินเปล่าให้กับนักเตะที่ บี จี จะต้องควักหากการเจรจาสำเร็จ โดยฟุตบอลเอ็มลีกมาเลเซีย แข่งขันไปแล้ว สี่ แมตช์ ยะโฮเป็นจ่าฝูง มี สิบ คะแนนจาก สี่ เกมที่ผ่านมา ดิโอโก้ยิงไป สอง ประตู ส่วนในฤดูกาล สองพันสิบเก้า ดิโอโก้ยิงไป ยี่สิบสอง ประตู เก้า แอสซิสต์ รวมทุกรายการ โดยในลีกยิงไปถึง สิบสอง ประตู